สวัสดีค่ะในเนื้อเรื่องของไพ่นะคะ ก็บุคคลเนี้ยค่ะ คือเขามีแฟนผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเขามีแฟนมีแฟนเขานะคะ ที่เขาเดินหนีจากมา เพราะว่ามีรักสามเศร้าอะค่ะ เขาก็เลยยอมทิ้งค่ะ ทั้งที่เขานะก็ดีกับแฟนเขานะทำทุกอย่าง คือไม่สบายอะไรก็แล้วแต่คืออะไรก็แล้วแต่คืออะเอาง่ายๆนะภาษาชาวบ้านเนาะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอะใช่ปะเออนั่นน่ะภาษาชาวบ้านเนาะง่ายๆทำให้ทุกอย่างแต่เขาก็ไม่เห็นค่าค่ะ เนี่ยโดนเขาแทงข้างหลังยับตลอด รักสามเศร้า แล้วก็เป็นคนที่แบบ คือไม่ยอมรับความสิ่งที่ ตัวเองทำเอามาดูซิต่อไปอยากรู้อีกอะ่ะ โอเค อยากรู้อีก อยากรู้อีก ขออีก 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 ขออีกใบ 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 อะ เออ อะ ก็บุคคลนี้ก็คือ จบไปแล้ว จบแล้ว อันนี้คือจบแล้ว เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ก็คือใบนี้ก็คือ อะ เคยแต่งงานแล้วก็ใช่ปะเลิกรากัน จบแล้ว ตอนนี้ล่ะคะ เขาเหรอคะ ก็ได้แค่ส่องค่ะ ได้แค่ส่องมอง อดีตของเขาอะค่ะ อดีตอาจจะ อะ อดีตภรรยา อะ โอเค แค่ส่องมอง แอบส่อง อยากจะมาหาใช่ไหมก็ judgment ก็คือ อันนี้ก็เป็นไพ่เวรกรรมเนาะ <laughs> สวรรค์ สวรรค์เป่าแต่ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมอะ เออ ถ้าตัดสินใจเดินหนีมาแล้วก็ถ้าคิดว่าสิ่งที่เราเดินหนีมาแล้วคือมันเป็นสิ่งไม่ดี ก็ไม่ต้องกลับเข้าไป ถือว่าที่ผ่านมาก็คือเวรกรรมจบแล้ว อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมใหม่ ตอนนี้ก็โฟกัสกับสิ่งใหม่ ๆ สิ่งนี้ก็คือผ่านมาแล้ว ถึงเขาจะส่องอยากจะปรับตัว กลับตัวกลับใจ มาหาเรา แต่คนเราอะงูอะใช่ไหมเขาเรียกอะไรอะอันนี้ก็ก๊อปเข้ามาเราคืองูอะไรนะ ตัวมันเล็กใช่ปะพอมันเราคาบแล้วเป็นไง มันก็ใหญ่ขึ้นใช่ปะพิษมันก็เยอะกว่าเดิมใช่ปะใช่ไหมเออนั่นแหละประมาณนั้น อันนี้จำเข้ามาค่ะ ขอยืมหน่อยนะคะ เออนั่นแหละนะอะไรที่เราเดินในวันแล้วก็ไม่ต้องกลับไปสนใจจะมาง้อเขาไงเนี่ยเนี่ยอย่าร้างการอย่าร้างก็คือ เนี่ย เพราะว่าเขาจะรู้ไง ว่ามีเรื่องพวกเนี้ย กลับไปคนเราอะเหมือนเดิมอะกลับไปก็เหมือนเดิม อย่าไปเลย อยู่คนเดียวดีกว่า เนี่ย จะมาง้อส่องมองขอคืนดี อยู่คนเดียวเถอะนะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปซีเรียสอยู่คนเดียวดีที่สุด ขนาดเราทำให้ขนาดเนี้ยเขายังไม่เห็นค่าเราเลย ขนาดอยู่กันมาตั้งนาน ไม่ต้องไปสนใจค่ะ อยากจะปรับมาขอคืนดีโอ้เห็นมาหลายคู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่คุณนะ อยากไปก็แล้วแต่คุณนะ ก็ไม่ว่ากันนะ เอออะ แค่ไปเราเรื่องนะคะ ไม่มีดวงใครค่ะ